สวัสดีปีเก่านะครับภาคินนะครับ วันนี้นะครับก็ 31 ธันวาคมนะกำลังจะมุ่งหน้าไปลำปางนะครับ จากกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรา จะเห็นว่านะครับรถ Celerio เนี่ยมันจุของแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะมุ่งหน้าไปที่บ้านป้านนทบุรีก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจุแค่ไหนนะไปเดินทางไปพร้อมกันครับ สำหรับเช้านี้นะครับรถก็จะโล่งๆอาจจะเป็นเพราะว่า คนเขาเดินทางกลับไปกันก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็คือแบบลาแค่จันทร์อังคารนะแล้วก็ได้หยุดยาวเลยอะไรเงี้ย วันนี้เช้าเลยก็ยังไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวค่อยดูสายๆนะ เพียบ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปถึงบ้านป้าแล้วเดี๋ยวไปขนของกันนะครับ อันนี้คือของที่มาจากกรุงเทพนะ แล้วเดี๋ยว มาดูกัน เดี๋ยวจัดระเบียบกัน
อันนี้บอกขึ้นรถมาบรรทุกของลุงพลอยู่
ทางเอาซื้อรองเท้า
นะ
หนุ่มเลยเหรอ
อะไร ว่าพอดีรื้อบ้านโน้นไงนี้ รื้อบ้านโน้น จัดรื้อบ้านโน้นแล้วก็ป้าก็เลยมีรองเท้าลุงมีรองเท้าโต้ง เพราะว่าเอาไปเผื่อใครใส่ได้ลากไปลากมามันจะได้ไม่ เครื่องน้ำ หิ้วข้างล่างเลยลูก หิ้วข้างล่างเดี๋ยวมันหล่นใส่ขาเออ วันนั้นลุงเขาหิ้วหล่นปุ๊บดีนะไม่ได้โดนขา
ปั๊มน้ำ
เอาไว้สูบน้ำ
ปั๊มน้ำมันหนักเอาไว้ข้างใน
เข้าที่ก็ได้แล้วนุ้ยเนาะ บ้านตำไอ้คำภูอ่ะเขาอยู่เพชรบุรีอ่ะนุ้ย
อันที่สำคัญอยู่ข้างหน้าใช่ไหม อันที่สำคัญ
เอาต้นไม้นี่ไว้ข้างหน้า ต้นไม้เอาไว้หลังที่นุ้ยนั่งก็ได้
ต้นไม้ไหนเอ่ย อันนี้สองอันนี้เลยเหรอ
จ้ะ หมดไหม มีน้ำก็คงไม่รั่วนะ ป้าใส่ ไม่เอาไว้ในนี้เหรอ
ต้นไม้เอาไว้ข้างใน
เออ
ป้ายิ้มให้กล้องหน่อย
ยิ้มกล้อง อย่ายิ้มเลย ยิ้มแต่เศร้าเลยเหรอ อ๋อ มีคุยกับกล้องเหรอ
ใช่
ไอ้ป้าก็ไอ้คุยกับไอ้ป้อมเหรอไอ้ป้อม
เอาพรุ่งนี้ อันนี้ตะกร้าไว้ข้างในใช่ไหม
จะกล้าไปที่ป้านั่ง
อันนี้ถุงอะไรอ่ะ
อ๋อไส้อั่วพ่อ แล้วของเรา เอาของแม่ป้าไม่ได้เอามาเหรออยู่ที่ต้นในต้น ไปลำปางลืมมาเลย เดี๋ยวอยู่บนโต๊ะ ของพ่ออย่าลืมนะ เดี๋ยวลงก็เอาให้พ่อเขา ไส้อั่วพ่อ แล้วของพ่อของพ่อไม่ต้องเอาไป ของพ่อไม่ต้องเอาไป
อ๋อมีกล้วยกับอะไรนะ
อ๋อกล้วยกับกระเป๋า
อันนี้หมดละ
เอ
ป้า
เต็มเลยเหรอ อันนี้ไหม เอาเสียบไว้ตรงขาก็ได้
ไม่บอกก่อนนะเดี๋ยวนะ
บอกอะไรลูก
จัดใหม่
อ๋อ อ๋อกล้องอยู่ข้างหลัง
ไม่มันต้องอยู่ไอ้นั้นไงมันยัดข้างหลังได้ไง
รถที่จุเนาะ
ไม่เหมือนเดิม
หมดไหมไม่หมดก็ บอกแม่ว่าถ้าไม่หมดก็กระถางต้นไม้ไม่ต้องเอาไปเอาไปเที่ยวหน้า ยังไม่ได้ปลูกอะไรเนาะ แค่นี้ก็เต็มแล้ว แล้วเอาลุงน้อยนั่งที่ไหนอ่ะ นุ้ย เอาลุงน้อยนั่งที่ไหนอ่ะ
ไปดูด้านข้าง
พี่โต้งมีเมียก็อยู่บ้านเมียซะแล้ว
โอเค เดี๋ยวไปดูนะ ข้างหลังนี้ก็คือ สำหรับข้างหลังนี้นะ ระหว่างทางนี้เราก็จะไม่เปิดละ เพราะว่า เห็นไหมเปิดเราก็ของร่วงนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับข้างหลังนะครับ ส่วนด้านในนะ ด้านในก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยว เผื่อคนนั่งอีกคนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยววันนี้นั่งหน้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปรับที่พิจิตรต่อนะครับ อันนี้ยังไม่หมดนะ เหมือนมันจะยัดได้ ก็ประมาณนี้ก่อน นะข้างหลังนี้เราจะไม่เปิดแล้วนะ เราจะเปิดอีกทีนึงก็นู่นลำปางเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ด้านในนะ เดี๋ยวก็จะมี คนนั่งไปข้างหลังนี้อีกคนนึงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จากนนท์เนี่ยนั่งข้างหน้าไปก่อนนะครับ ก็ยังวางได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีกระเป๋าอีกใบหนึ่งกับของอีกนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะจุหมดหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ขนของขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวไปรับของต่อที่ จังหวัดพิจิตรนะครับ อุ้ยขวดน้ำร่วง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปก่อนไปก่อน ไปเดี๋ยวถึงพิจิตรแล้วเดี๋ยวไปดูกันอีกที อันนี้เดี๋ยวขับรถก่อนนะ
ไอ้เปรี้ยวหลานรักตาตาไม่ให้มา ได้ฉันมา
มาถึงพิจิตรแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ของหลังรถนะเนี่ย นะครับ เต็มเลยนะครับ แล้วก็คนอีก3 คนนะครับอันนี้เดี๋ยวตรงนี้ก็มานั่งข้างหน้านะครับ นี่ด้านหน้าอันนี้
เอาพัดลมออกละเอาออกแล้วมั้ง
ก็ วางของด้านหน้านะครับ อันนี้ก็ ป้าหมอนรองหลังไหม
เออใช่ใช่
ใช่ครับอันนี้ของป้าก็พอมีที่นั่งอยู่ นะครับ ก็เต็มรถนะครับ คุ้ม นะครับ นี่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ภาคินนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่ลำปาง
โอ้เล่น
ไปสวัสดีครับ
เลขรถ46ได้มั่งเนี่ย